สวัสดีค่ะ พบกับรายการ สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรีนะคะ ดิฉันนางธนพรสัตนาโคครูแผนกนวดแผนไทยและนวดประคบสมุนไพร วันนี้เราจะมาพบกับการบริหารร่างกายท่าฤาษีดัดตนกันค่ะ
ท่าที่สอง
ท่าที่สอง
แก้ลมข้อมือ
แก้ลมข้อมือ
และแก้ลมในลำลึง
และแก้ลมในลำลึง
หายใจเข้าลึกๆ คลาย หายใจเข้าลึกๆ กลาง ท่าที่สาม
ท่าที่สาม
แก้ปวดท้องและข้อเท้า
แก้ปวดท้องและข้อเท้า
และแก้ลมปวดศีรษะ
และแก้ลมปวดศีรษะ
หายใจเข้าลึกๆ คลาย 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 ท่าที่สี่
ท่าที่สี่
แก้ลมเจ็บศีรษะ
แก้ลมเจ็บศีรษะ
และตามัว
และตามัว
และแก้เกียด
และแก้เกียด
หายใจเข้าลึกๆ คลาย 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 ท่าที่ห้า
ท่าที่ห้า
แก้แขนขาด
แก้แขนขาด
และแก้ขัดแขน
และแก้ขัดแขน
หายใจเข้าลึกๆ คลาย หายใจเข้าลึๆ หายใจเข้าลึกๆ คลาย ท่าที่หก
ท่าที่หก
แก้ก่อนและแก้เข่าค่ะ
แก้กลอนและแก้เข่าค่ะ
หายใจเข้าลึกๆ คลาย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ